แถวละอาจจะแปดหรือหรือสิบก็แล้วแต่จำนวนที่ที่มานะ
ยืนดูก่อนได้จะดูดูก่อนได้
ไข่อ่ะ ตอนนี้ไข่โลเท่าไหร่อะพี่
มีไข่ร้อยห้าสิบ
หายากอ่ะ
หายาก
นี่ไข่แท้ด้วยเนี่ยเอาเขาบอก
ไข่แท้
ก็ใช่ใช่
ไข่แท้เหนียวเลย
ใช่นายกทวีปเขาสอนหนูไว้ให้ดูนี่เนี่ยเห็นไหมโอ้โห
เนี่ย ไข่แท้
หยุดค่ะ ทุกคนต้องรับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ทุกคนต้องรับจากมือ เอ็ม ซี นะคะท่านที่หนึ่งอ่ะท่านที่หนึ่งท่านที่สองอ่ะท่านที่สาม ท่านที่สี่ อ่ะท่านที่ห้า นี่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 หยุดหยุดหยุดอ่ะท่านที่ห้าเอออ่ะท่านที่ห้า ด้านหลังเป็นไงบ้างเลขสองคนนี้ค่ะ คนนี้ค่ะ มีคะหมดค่ะหมดแล้วค่ะ
สี่ พฤษภาคม กับโอปป้าสายหมอลำ ลำเพลินวงศกร ห้า พฤษภาคม มันสุดโลกกับ Paradox วงร็อกเจ้าของฉายา entertainer ตัวพ่อ หก พฤษภาคม พบกับแรปเปอร์ไมค์ไฟแรง เจ้าของบทเพลง บ้านพี่สกลหนาวแล้ว แมนอาร์โอเว่น เจ็ด พฤษภาคม สารสารสินจากหนุ่มโรงงาน สู่เจ้าของเพลงดังระเบิดเวลาไทยบ้านเดอะซีรีส์มาเที่ยววิถีชุมชน วิถีชาวสวน มาเช็คอินอุโมงค์ผลไม้ที่ใจกลางเมืองระยอง สามถึงเจ็ด พฤษภาคม
มั่งมีข้าวภูผาอ่าวหาดรานังเขาสูงค่ะ ที่นี่เขาผลไม้เยอะแยะไม่ใช่เราเลยแค่หนักมีถั่วยางมีเงาะมีมังคุดมีทุเรียนสับปะรด
การจรัสเกียรติทองใสนะครับอำเภอบ้านฉางครับ
ค่ะท่านนายอำเภอกิติพงศ์อุรวัฒน์ค่ะ
ครับนายอำเภอนิคมพัฒนาท่านกัลยาประสิทธิภาพครับ
ค่ะอำเภอปลวกแดงท่านพลกรกฎค่ะ
อำเภอเขาเชียวเมาครับท่านอำเภอนายท่านอำเภออานนท์วงแย้มครับ
อำเภอบ้านค่ายท่านนายชัน
พี่น้องท้องถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา
เปิดงานเทศกาลผลไม้และของดีจังหวัดระยองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ จังหวัดระยองเป็นที่รู้จักในนามเมืองอุตสาหกรรมสำคัญของประเทศ อีกทั้งเป็นเมืองท่องเที่ยวสวยงามที่มีเกาะแก่งชายทะเลยาวกว่าร้อยกิโลเมตร
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ เป็นที่ทราบกันดีว่าจังหวัดระยองมีชื่อเสียงทางด้านผลไม้มาช้านาน ในช่วงเดือนเมษาถึงเดือนมิถุนายนของทุกปี และชาวต่างชาติผู้เฝ้าคอยที่จะมีโอกาสได้ลิ้มรสความอร่อยของผลไม้ประกอบด้วย
สี่ สาม สองหนึ่ง เปิดเลยค่ะ ว้าว
เป็นงานยิ่งใหญ่ของชาวระยอง เป็นงานที่เรียกได้ว่าดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทุกจังหวัดทั่ว เป็นงานที่เรียกได้ว่าดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทุกจังหวัดทั่วประเทศเข้าสู่จังหวัดระยองเลย
ครับ นายกสมาคมผู้ประกอบการกรรมการบริหารศูนย์ละไมนะครับคุณไพโรจน์ปิติพันธรัตน์นะครับเรียนเชิญด้วยนะครับ
ค่ะกรรมการบริ
สำคัญงานดีๆแบบนี้ด้วย
ค่ะและขอขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะคะทุกท่านค่ะนายกสมาคมผู้ประกอบการอาหารและเครื่องดื่มจังหวัดระยองคุณปิยดาควรหานะคะ
ครับ ก็จะมีในส่วนของการมอบโล่มอบใบประกาศนะครับให้กับผู้ที่ร่วมสนับสนุนกับการจัดเรื่องหลังจากนี้เลย
ค่ะ ค่ะ เรียบร้อยนะคะพี่พี่สื่อค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงด้วยค่ะ
และนี่คือการแสดงในชุดผลไม้มากมีของดีสีเมืองระยองครับ
โอ้โห นี่เลยวันนี้ก็ระยองไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเงาะมังคุดสละ
อีกหนึ่งอย่างที่ผมไฮไลท์เป็นพิเศษเลย
อะไรคะ
และสวยสวยสดใส
อ่า
นะครับซึ่ง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง จะได้ถึงใจทุกประเด็น อินเทรนด์ทุกสถานการณ์ กับข่าวเด่นทั่วไทย เร็ว ลึก ครอบคลุมทั่วไทย